สวัสดีครับ otakuultra นะ แล้วก็กลับมาแล้วกับรีวิว Action Figure นะครับ ก็คลิปนี้จะมารีวิว Marvel Universe Abomination นะ ก็เออ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องรีวิวตัวนี้ แต่ว่าเท่าที่คิดได้คือก็เนี่ยแหละ จับตัวนี้มารีวิวเลย ก็เป็นตัวใหม่นะ ที่เพิ่งได้มาไม่ถึง สอง เดือนประมาณนี้เนี่ย เพราะว่ามันมี figure ตัวเก่าตัวหนึ่งที่เอาใส่รถไปล้างแล้วก็หาย ทางร้านก็เลยให้ไปซื้อตัวใหม่มาแล้วมาเบิกเงินนะ ก็ผมก็เลยเลือกตัวนี้มาเพราะเห็นว่าเออหนึ่งคือมันเท่สองคือเอามาเป็นแบบเป็นศัตรูกับฮักได้อะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวไปรับชมประวัติกันนะครับ ประวัติของ Abomination พร้อมภาพประกอบซึ่งอาจจะไม่เป๊ะนะ เพราะถ้าเป๊ะเนี่ยมันหายากจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมประวัติกันได้เลยนะครับ อีมิลบรอนสกี้นะครับ เป็นสายลับของ เค จี บี ในโซเวียตนะครับ เขาปรากฏตัวครั้งแรกใน Tales to Astonish เล่มที่ เก้าสิบ นะฮะ เขาเป็นเออเขาได้ติดตามบรูซแบนเนอร์นะ ที่กำลังจะไปฆ่าตัวตายด้วยการยิงรังสีไปนะ ต่อมาบรูซแบนเนอร์โดนจับออกไปก่อนนะ เขาก็เลยไปอาบรังสีนั้นแทนและได้รับพลังกลายเป็น Abomination นะครับ ก็เขาได้โกรธและก็โทษว่าฮักนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องเป็นอย่างนี้นะ เขาก็เลยตามต่อสู้ตามแก้แค้น ตามจัดการฮักอยู่หลายรอบนะ ก็เป็นคู่ต่อสู้กันมายาวนานนะ ต่อมาเขาถูกฆ่าตายนะ โดย General Ross ก็คือ Red Hulk นะ ด้วยการยิงใส่นะ และเขาก็ยังไม่ได้กลับมาอีกเลยในปัจจุบันนี้นะครับ พลังของเขานะ เขาสูง หกฟุตแปดนิ้วนะ มีความแข็งแกร่งเป็น สอง เท่าของฮักในปกตินะ แต่แน่นอนนะ อย่างที่รู้ก็คือพลังของฮักนั้นไม่คงที่นะ เพิ่มและลดตามความโกรธและอารมณ์นะ ก็เมื่อฮักโกรธขีดสุดก็สามารถเอาชนะเขาได้เช่นเดียวกันนะ เขามีครีบและมีเหงือกนะ อยู่ที่หูนะ ทำให้เขาสามารถหายใจใต้น้ำได้นะ ก็เป็นความสามารถพิเศษของเขานะครับ สีของตัวเขาจะเปลี่ยนไปตาม comic แต่ละเล่มนะฮะ แล้วแต่คนวาดนะ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลนะ จากพี่ Showoffduelist พี่แอดมินเพจ Marvel Thailand Fanpage นะ แล้วก็เพจ Information Hero Thailand นะ แล้วก็ Wikipedia นะ ก็จบไปแล้วสำหรับประวัติของ Abomination นะครับ
โอเคครับ ก็กลับมาที่ Action Figure กันฮะ Abomination นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลกับอีกตัวก็คือ A-Bomb นะทำออกมาเป็น variant ของตัวนี้นะ ก็ A-Bomb จะหายากหน่อย ซึ่งผมก็แน่นอนว่าหาไม่เจออยู่แล้ว ก็ซื้อตัว Abomination นี้มานะ ก็มา มาดูรายละเอียดกันเลย เป็นโมที่ใช้กับ A-Bomb แล้วก็ Rhino นะ คือไม่น่าจะเคยใช้กับ Hulk นะ ถ้าดูจากรูปร่าง นี่ฮะ ดูหน้ากันก่อนเลย หน้าเขาก็เออ แบบนี้แหละ ตามใน comic นะ ส่วนสีตัวเนี่ยใน comic บางทีเราก็จะเห็นเป็นสีเขียวแบบนี้ แต่บางทีเราอาจจะเห็นเป็นสีน้ำตาลนะ ก็คงขึ้นอยู่กับคนวาดเขา ก็น่าจะ <coughs> หน้าแปลกๆนะ หูเหมือนครีบนะ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาหายใจในน้ำได้ ตรงช่วงนี้เหมือนแบบ อ่ะ ปิดหน้านะ มันก็เหมือนกับธานอส ก็มีการเพ้นฟันมานะ มีฟันดำฟันขาวปกติมีฟันหลอด้วยนะ แล้วก็ตรงช่วงหน้าก็ อ่ะ อย่างที่บอกไปนะ คล้ายๆธานอสเล็กน้อย แล้วก็มีหู ช่วงหลังนะ เฉดสีจะต่างกัน นี่จะเป็นเขียวสด นี่จะเป็นมืดๆหน่อยนะครับ ก็จะมีปุ่มๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นปุ่มอะไรนะ มีมาทั่วตัวทั่วทั้งตัวเลย เหมือนกับตัวของไลโน่นะ ก็มีปุ่มตรงนี้ A-Bomb มีตรงนี้ Abomination ก็มีตรงนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะมีเพื่ออะไร แต่ก็โอเคแหละ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะ ก็ลงรายละเอียดกล้ามเนื้อมันได้ดีนะ รายละเอียดคล้ายๆกับตัว Marvel Universe Hulk นะ ก็ถือว่าใส่ใจกับรายละเอียด ไม่น่าเชื่อว่า Hasbro จะใส่ใจขนาดนี้นะ โอเคครับ ก็ตัวง่ายๆอยู่แล้วนะ เปลือยๆสีเขียวทั้งตัวนะ ที่สงสัยสุดๆก็คือ เขาเป็นผู้ชายนะ อีมิลบอนสกี้ แต่ว่าเขาไม่มีอวัยวะเพศนะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน หรือว่าโดนดันกลับเข้าไปในตัวไม่รู้นะ โอเค มาดูรอบๆก็โอเคนะ ก็ถือว่าทำออกมาได้เท่ น่าเกรงขามดี สำหรับการเป็นตัวร้ายระดับที่ฟัดกับฮักได้สูสีนะ ก็มาดูจุดขยับกันบ้างนะครับ หัวนะครับ หมุนได้สามร้อยหกสิบเลยเต็มที่ขึ้นลงได้เล็กน้อย เรียกได้ว่าลงได้อย่างเดียวดีกว่านะ นี่ ช่วงแขนนะครับ ขึ้นได้มากที่สุดเท่านี้นะ คือตั้งฉากกับพื้น แล้วก็ข้อเสียอยู่ที่ตรงนี้ละ จุดขยับนะครับ ไบเซปไม่สามารถหมุนได้นะ ก็จะนิ่งๆแบบนี้ มาเป็นศอกหมุนได้แทนนะครับ แล้วศอกเข้าออกได้ อันนี้โอเคอยู่ มือหมุนได้ปกติ ช่วงตัวบนนะครับ ก็จะเป็นช่วงตัวกลางๆเลยแหละครับ จะมีจุดขยับหมุนได้สามร้อยหกสิบ ซ้ายขวาขึ้นลง ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไร ช่วงขานะครับ ก็จะมีตรงขาเนี่ยเป็น หมุนได้แบบนี้นะครับ ขึ้นได้ ขึ้นข้างหน้าก็ได้ เข่า single joint นะ ก็จะได้แค่เท่านี้ แล้วก็ดันหมุนได้อีกก็เพื่ออะไรไม่รู้ แต่ก็โอเคแหละ เวลาจะโพสท่าอย่างนี้ แต่ว่าเอาจริงเอาเป็นช่วงนี้หมุนได้ดีกว่านะ เหมือนกับฮักนะ เท้านะครับ อันนี้ก็น่าชื่นชม ทำออกมาได้ดีนะ ลงได้ขนาดนี้เลยคือ บินได้ ว่ายน้ำได้ เอาขึ้นมาเล็กน้อยได้นะ แล้วก็เป็น locker joint นะ ซ้ายขวา แล้วก็ยังหมุนได้อีกนะครับ ก็เรียกได้ว่าจุดขยับที่เท้านี่อิสระดีนะ โอเค จุดขยับก็ถือว่า พอใช้นะ คือ ถ้าจะดีมันก็ต้องดีกว่านี้นะ ตรงไบเซ็ปกับต้นขาอะไรแบบนี้ แต่ถ้าจะแย่ก็ไม่ถึงกับแย่นะ ก็ยังมีจุดขยับมาให้เราได้ขยับโพสท่าได้อยู่นะ ก็ถือว่ายังโอเค มา มาดูกล่องกันบ้างนะครับ นี่ครับ Marvel's Abomination รูปข้างบนจะเป็นรูป Abomination กับ A-Bomb นะ สู้กันก็ อันนี้ หกร้อยเก้าสิบห้า บาท ก็จะเห็นได้ชัดว่านี่แหละ มีปุ่มตามตัว ผมก็โอเคละ รู้ว่าปุ่มมันมีเพราะอะไร ก็คือมันมี มีอยู่แล้วนั่นเองนะ A-Bomb ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ นะ กล่องตรงนี้ก็จะเป็น สีเขียวกับสีน้ำเงินตัดกันนะฮะ เพราะมันมีสองตัวซึ่งเป็นเขียวกับน้ำเงินนะครับ ข้างหลังนะฮะ อันนี้คือ เป็นข้อเสียที่คนไทยนั่นแหละ แปะเองนะครับ ก็ แปะแบบใบ อะไรอะ ใบราคากับใบรหัสอะไรพวกนี้ ผู้นำเข้าจัดจำหน่าย ตัดแปะแบบปิดหน้าตัวละครอีกตัวไปหมดเลยนะ ก็ ไม่รู้ทำไมเขาต้องแปะอย่างนี้นะ แปะช่วงขาก็ได้นะ อันนี้แปะปิดหน้าไปเลยทุเรศมาก เป็นซีรีส์ที่ห้านะ ตัวที่สิบเก้านะครับ นี่ก็เป็น ประวัติอะไรประมาณนี้นะ จะมีทั้งหมด สามหรือสองภาษานี่แหละ นี่เป็นตัวอื่นนะครับ ในเว็บก็จะมี Iron Man ในเวอร์ชั่น จำไม่ได้ว่ะ Iron Man สองจุดศูนย์ เลยสักอย่างเนี่ย ผมไม่แน่ใจ แล้วก็ Grey Hulk นะ ก็ เห็นอยู่แหละ แต่ว่า ผมเลือก Abomination ก่อนนะ เพราะว่า ไม่รู้ดิ Grey Hulk มันก็คือ Hulk ตัวหนึ่ง ซึ่งผมก็มี Hulk เยอะแล้ว แล้วก็ Baron Zemo นะ ตัวนี้เป็น The Watcher นะ ที่โดนยิงลูกตาไปใน Original Sin นะ อีเวนท์ที่เพิ่งจบไป Collect Them All มา สามภาษาเลย ภาษาอะไรบ้างไม่เข้า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าเดาว่าสเปนมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ก็กล่องก็เป็น Marvel Universe ปกติทั่วไปนะ ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไร มาก Accessory ไม่มีเลยแม้แต่อย่างเดียวนะ stand สักหน่อยก็ไม่ได้ ไอ้ภาพเล็กๆ ไม่มีก็โอเคอยู่แล้วนะ แต่ stand นี่คือสิ่งที่ต้องการมากนะ คือบอกตรงไม่ได้ไม่ได้ใช้กับตัวนี้หรอก stand เพราะว่า ไอตัว figure ที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ส่วนใหญ่มันจะยืนได้เองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องการไปใช้กับพวก figure ตัวที่มันเล็กกว่านี้ตัวอื่นแบบ Iron Fist อะไรพวกนี้นะ บางทีมัน ยืนไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็โอเค ก็ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์ของ Hasbro นะ ที่เขาไม่ได้ให้มาสำหรับตัวนี้อยู่แล้ว เพราะว่ามันยืนได้ ก็จะไม่ได้ไปหักคะแนนอะไรมันมากนะ ก็มาให้คะแนนกัน สำหรับตัวนี้นะ ผมให้คะแนนทั้งหมด สัก แปดเต็มสิบแล้วกันนะ หักเล็กน้อยตรงจุดขยับ แล้วก็ อืม หักแค่จุดขยับอย่างเดียวเนี่ย เพราะว่า stand ก็เข้าใจเขาอยู่แล้วนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร โอเคครับ ก็มาจบคลิปนี้แล้ว คลิปต่อไปสิ่งที่จะรีวิวผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่า เข้าเดือนตุลาแล้วมันก็ใกล้ ใกล้วันครบรอบ channel ผมนะ ก็อาจจะรีวิวตัวที่ชอบที่สุดของ Marvel ก็คือ Hercules ก็น่าจะรีวิวตัวนั้น แต่ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คงจะบอกในเพจ หรืออาจจะไม่ได้บอกอาจจะรีวิวมาเลยก็ได้นะ ก็ ขอให้คอยติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Thailand Marvel Figure Review นะ แล้วก็ แชร์ Subscribe คลิปด้วยนะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ ก็อ่ะไม่มีอะไรละ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคนที่ แชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ